สวัสดีครับมาพบกันกับลัคนาไหนจะมีโชคลาภกันนะครับผมก็รูปแบบใหม่ของเราเนาะการใช้ AI เข้ามาทำให้เกิดการกระดุกกระดิกเหมือนหมูเด้งอ่ะนะครับก็มาดูกันครับว่า1ตุลานี้ใครจะมีโชคลาภกันบ้างนะครับขอให้ความเลวร้ายขอให้ความชั่วร้ายเหมือนแอเลี่ยน ถูกเปลวไฟ กำจัดมันออกไปแล้วทุกคนจะมีแต่ โชคมีแต่ลาภ ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับที่ต้องพูดแทรกเพราะว่า <laughs> เดี๋ยว AI ในเครื่องของ YouTube มันจับได้ว่าใช้เพลงอื่นมันก็จะโดน บล็อกโดนดูดเสียงโดนอะไรโดนแบบว่า แบ่งค่าใช้จ่ายลิขสิทธิ์อะไรของมันพวกนี้นะครับเพราะนั้นบางทีเนาะเราอยากทำอะไรที่แบบว่าออกมาแบบมันให้ไปใช้เสียงของมันซึ่งเสียงของมันมันไม่จ่วยเนาะเราก็อยากใช้เสียงของเราเนาะอยากใช้แบบว่า เทคนิคของเราอะไรเนี่ยเพลงที่แบบอยู่ในกระแสอะไรประมาณนี้นะครับที่เข้าได้กับเพลงของเรานะครับมันก็เลย เนาะต้องบางทีก็เลยต้องพูดแทรกเข้าไป <laughs> เพื่อให้มันแบบว่าเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมว่าลัคนาไหนจะมีโชคลาภกันในช่วงของวันที่1ตุลาก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับผมจากรูปแบบของดวงดาวตอนนี้คุณสามารถที่จะดูน้องวางได้ในเพจส่วนตัวของผมนะครับผมเพจส่วนตัวนั่นแหละเพจ Guardian Angel นะครับเรามีการวางนวางไว้ทุกวันนะครับผมถ้าทำได้เนาะ <laughs> ถ้าทำไม่ได้ไร้สติก็จะไม่วางแล้วนะครับ วันที่1ตุลาวันอังคารนะครับรูปแบบของดาวจรออกมาแบบนี้เนาะจันทร์ย้ายประมาณช่วง 13.54 นะครับจันทร์เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเนาะย้ายเข้ามากระตุ้นใครอ่ะกระตุ้นพวกที่เป็นสีเขียวนี้มี1มี4มี8นะครับแล้วก็มี5มี0เนาะจับนวางออกมาได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรูปแบบมันจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นในวันที่1ตุลาดาวจันทร์นั้นไปกระตุ้นเรือนอะไรครับเรือนนี้ครับเรือนของราศี กันนะครับเรือนของราศีกันอย่างที่เราบอกเนาะว่าถ้าจันทร์มันย้ายเข้ากระตุ้นมันก็คือกระตุ้นในช่องต่างๆในวันนั้นว่าใครมีอะไรบ้างนะครับดาวที่เราจะมาดูกันก็เช่นดาว6สิการเงินช่วงนั้นดีไหมนะครับไปดูดาว8สิพวกสายมูเนาะพวกการเรียกอะไรเล่นแร่แปรธาตุพวกที่แบบว่า เงินแปลกๆอะไรเงี้ยได้ไหมใช่ไหมครับสายราหูเนาะก็คือพวกการเสี่ยงโชคนะครับมีเกณฑ์มีบุญพอจะช่วยเหลือเราได้ไหมนะครับประมาณนี้นะครับก๊กโจรล่ะมันจะมีก๊กหนึ่งเนาะค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆเพิ่มความรู้ไปเรื่อยๆมันมี3 6 7 แล้วก็ 8 พวกนี้เขาเรียกว่าก๊กโจรถ้ามี3ตัว3ตัวใน4ตัวสลับไปสลับมาก็ตามเราเรียกว่าก๊กโจรก๊กโจรคืออะไรก๊กโจรคือทำอะไรรวดเร็วซื้อมาขายไปเหมือนมือเปล่าจับเสือมือเปล่าแล้วแบบว่าอ่ะฉันไม่มีเงินแต่ฉันแทงไปเอาถูกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพวกนี้เป็นก๊กโจรนะครับเกิดมาเพื่อเป็นโจรนะครับเป็นโจรในความหมายของเขานะครับคือทำอะไรรวดเร็วเล่นและแปรธาตุพวกซื้อมาขายไปเนาะลงทุนด้วยกันจับเสือมือเปล่าประมาณนี้นะครับก็เรามาดูกันในวันอังคารนี้เนาะดาวจันทร์เพิ่งย้ายมาอย่างที่กี้บอกเนาะย้ายมาสดๆร้อนๆเลยนะครับช่วงของวันนั้นก็ประมาณสัก บ่ายโมง54 ย้ายมากระตุ้นดาวอาทิตย์และดาวพุธของคนลัคนากันเพราะฉะนั้นคนลัคนากันกระดุมพระคุณมีศุกร์เกษตรบดีอยู่ตรงนี้มี8อยู่ตรงนี้ปัตตนิใช่ไหมมีเกตอยู่อะไรเรือนพันธุโอ้โห ลัคนากันมีเกณฑ์จะมีโชคลาภนะครับผมในช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ลัคนาตุลล่ะโอ้โหจันทร์มากระตุ้นวินาศเลย หนึ่งคือการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบพุธคือเรื่องของการเจรจาการค้าขายช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยน้องขายไม่ออกแต่ยังเป็นสุขยังหน้าสวยหน้าชื่นอกตมอยู่ได้เพราะว่ายังมีเงินเข้ามาอยู่นะครับแต่จันทร์วันนั้นกระตุ้นที่เรือนวินาศนะโอ้โห กระตุ้นวินาศอย่างนี้จะรอดไหมคนลัคนาพิจิกวันนั้น ดาวจันทร์กระตุ้นเรือนลาภะลาภผลแต่ศุกร์คุณยังเป็นวินาศอยู่อาจจะมีมาได้บ้างเพราะว่าเกตอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็คือมีเข้ามาบ้างถ้าเกตกระดุมพระมันคือมีเข้ามาบ้างแต่มันไม่ได้ใหญ่โตมนุษย์ยูอยู่ตรงนี้อันนี้ใหญ่โตนะครับแต่ศุกร์คุณการเงินในช่วงนี้ของคนลัคนาพิจิกเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยหมุนวันต่อวันหรือว่าเฮ้ยต้องพยายามวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับแต่ว่าถามว่าวันนี้วันที่2จะมีโชคลาภไหมปรากฏว่าอาจจะมีโชคลาภมีโชคลาภได้แต่โชคลาภของคุณอาจจะเป็นเรื่องของการงานการทำสัญญาข้อตกลงได้ไหมเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างได้ไหมได้แต่ถือว่ามันก็มีโชคลาภเนาะ ไปดูของคนลัคนาธนูบ้างเกตกุมลัคนาอย่าลืมนะต้องใส่เสื้อสีขาวๆสีอ่อนๆนะครับเขาเรียกให้คุณทำบุญนะจันทร์ไปกระตุ้นอะไรครับจันทร์ไปกระตุ้นเรื่องของกรรมะการกระทำนะครับศุกร์เป็นลาภะลาภผลเกษตรบดีเกตทับตัวเอง8คือการเป็นพันธุขวนขวายหาขวนขวายหาเป็น8 4แบบว่าขวนขวายหาแบบไม่สิ้นสุดกระตือรือร้นทำทุกสิ่งทุกอย่าง มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภนะครับแล้วก็คนลัคนามังกรวันทั้งวันเนาะวันนั้นจันทร์ของคุณตกอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญความสุขความเจริญเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเจรจาศุกร์เองเป็นกัมมะเกษตรบดีเกตอาจจะตกวินาศแต่ราหูเป็นเพื่อนคอยพาไปนู่นไปนี่อยู่ ก็พอได้นะพอได้พอได้นะคนลัคนากุม จันทร์ไปตกมรณะละวันนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของไมเกรนสายตาความดันเรื่องของช่องท้องเนาะอาหารการกินประมาณนี้แต่ศุกร์คุณเป็นศุกร์อะไรเอ่ยศุกร์สุภะเกษตรบดีเกตเป็นลาภะลาภผล8เป็น กระดุมพระเฮ้ย อย่างนี้แปลว่าอะไรอ่ะ <laughs> อย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าวันนั้นคุณอาจจะไม่มีโชคลาภเนาะผ่านไปก่อนแต่ยังมีเงินมีปุ๊บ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 โผล่เข้ามาเว้ย อะไรประมาณนี้หรือตีโกนนี้อาจจะบอกว่าคุณเสียเงินได้ปะ ได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะผ่านไปก่อนละกันไม่ตีความเนาะเพราะว่าดาวที่เหลือมันดีแต่ว่าถ้าถามว่าดาววันนั้นอะตีไปครึ่งหนึ่งกันละกันว่ามันตกมรณะมรณะมันแปลว่า ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเสื่อมสลายจันทร์เพิ่งย้ายเข้ามาแปลว่า เข้าข้าง <laughs> เข้าข้างกลุ่มอีกละเนาะเพราะนั้นเพราะอะไรวะจันทร์เพิ่งย้ายมาเมื่อเวลาบ่ายโมงหวยออก4 โมง มากระตุ้นมรณะมรณะแปลว่าค่อยเป็นค่อยไปค่อยเสื่อมลงแปลว่าจันทร์ยังไม่ทำงาน ยอมเนาะ คนลัคนาต่อไปคือลัคนามีนจันทร์กระตุ้นปัตตนิเนาะปัตตนิ18เปลี่ยนผัวได้แล้ว <laughs> เนาะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานการทำสัญญาข้อตกลงถึงไหนถึงกันอย่าปากจัดเท่านั้นพอนะครับศุกร์ ตกมรณะอยู่นี่ไงเขาบอกให้เปลี่ยนผัวเพราะว่าศุกร์ตกมรณะเนาะศุกร์ตกมรณะแปลว่าไม่มีเงินไม่มีความรักเป็นเกษตรบดีด้วยโอ้ยิ่งไม่มีใหญ่เลยเพราะ18เปลี่ยนได้แล้ว เกตเข้าอยู่ในเรือนของกรรมะใช่ไหมการกระทำการคิดค้นหา8ทับตัวเองก็อ่ะพอได้อยู่พอได้แต่การเงินช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะประมาณนี้เนาะคนลัคนาเมษเนาะวันนี้ จันทร์ไปเข้าอเลอุปสรรคนู่นนี่นั่นอุปสรรคเรื่องของการงานการพูดการเจรจาทะเลาะกับคนนู่นนี่ต่างๆนานาแต่ศุกร์เป็นเกษตรบดีปัตตนิอยู่เนาะเกตเป็นสุภะความสุขความเจริญเลขที่คิด อาจจะเป็นเลขที่ใช่ เพราะ69ใช่ป่ะ8อยู่ในเรือนวินาศเพราะฉะนั้น ถามว่ามีเกณฑ์ไหมตอบว่า จะคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะมรณะเพราะว่ารูปดาวในวันนั้นอะไม่ดี แต่พอไปดูตัวอื่นเฮ้ย ตัวอื่นมันดีว่ะใช่ป่ะแต่นี้มี8ที่เป็นวินาศด้วยเนาะสายมูอาจจะไม่ดีอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นอริไงอริคืออุปสรรคศัตรูมันเป็นอริใช่ป่ะแต่ถ้าฉันแบบว่างานก็เสร็จละพูดก็เจรจาฉันก็ทำหมดเรียบร้อยละ ที่เหลือฉันนั่งนับเงินละ เป็นไปได้เนาะปุตตะคือบริวารตามมาทีหลังของคนลัคนาพฤษภเอง มีอะไรบ้าง142ตกอยู่ในเรือนของปุตตะการทำสัญญาข้อตกลงการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานน่าจะมีเข้ามาเนาะตัวเองก็เป็น05อยู่อังคารคือความกล้าหาญ ศุกร์ไปตกอลิปัญหาเรื่องการเงินเกตไปตกอยู่ในมรณะโรคภัยไข้เจ็บแวะเวียนมาหาได้บ้างนะครับถามว่ามีเกณฑ์จะได้ไหมมันเป็นปุตตะนะก็เอาไปครึ่งเดียวพอนะครับแล้วก็ไปต่อที่พันธุของคนลัคนาเมถุนเมถุนเอง มีอะไรครับเป็นพันธุการขวนขวายหาสองไปตกอยู่ที่เรือนบ้านอยากขวนขวายหาอยากที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างอยากขายที่ได้ศุกร์เป็นเกษตรบดีปุตตะเข้ามาทีหลังเกตเป็นปัตตนิ ราหูเป็นกัมมะก็ถือว่า ถ้าขยันถ้าเปลี่ยนแปลงได้ก็ถือว่าจะมีการเงินเข้ามาเป็นเกษตรบดี สหัชชะของคนลัคนากรกฎเองเนี่ยเราบอกว่าวุ่นวายกับคนรอบข้างมากมายเลยช่วงเวลาเนี้ยลองถามคนลัคนากรกฎไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันทุกวันวุ่นวายกับคนรอบข้างไหมคนกรกฎเนาะแต่รู้สึกแบบว่าเพราะว่าหนึ่งมันไปอยู่ในเรือนเนี่ยสี่มันก็เจรจาเป็นมหาอุดเกษตรบดีด้วยใช่ไหมมันก็เลยเจรจาไปนู่นไปนี่ทำอะไรมันทำให้ถึงสุดที่สุดทางของเขานะครับศุกร์เป็นเกษตรบดีในกัมมะสร้างบ้านจัดบ้านขายคอนโดเปลี่ยนแปลงซ่อมบ้านซ่อมหลังคาเนาะราหูก็ยังอยู่สุภะเกตก็อยู่ในอะไรครับอยู่เรือนอลิอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะก็ถือว่าโอเควันนั้นถือว่าเป็นวันที่ดีสำหรับคนลัคนากรกฎแล้วก็ลัคนาสุดท้ายคือลัคนาสิงห์ จันทร์ไปกระตุ้นกระดุมพระ ศุกร์เป็นสหัชชะเจ็ดเป็นความเหน็ดเหนื่อยในปัตตนิราหูตกมรณะเกตเข้าอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารก็มีเกณฑ์จะได้นะมีเกณฑ์จะได้เพราะว่าศุกร์ดีเกตดีนะครับประมาณนี้อังคารก็นิดๆหน่อยๆเนาะการเดินทางการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับก็ถือว่าถ้ามองทั้งวันจะเป็นแบบนี้ <coughs> โอ้ยอะไรเข้าคอสงสัยจะเป็นโชคลาภ <coughs> โทษที อะไรมันตกลงคอ ทีนี้เราไปดูว่าและเวลาออกล่ะแล้ววันนั้นอ่ะเวลาออกนะมันออก 13.54 จนถึงประมาณ 15.54 เนาะเดี๋ยวนี้หวยเขาไม่ออกจนถึงแบบ14 ไอ้16 นาฬิกาเลยใช่ป่ะแต่ก่อนเราจะดูทุกแบบประมาณ4 โมงเย็น4 โมงเย็นจะออกเดี๋ยวนี้ก่อน4 โมงเย็นออกหมดเรียบร้อยเนาะที่มันออกหมดเร็วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยืนผิดที่ เนาะเลขใบมาเนี่ยยืนผิดที่ตลอด <laughs> ทีหลังอ่ะให้มันช้าๆหน่อย ให้มันช้าๆหน่อยเนาะอย่างวันเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามันจะอยู่ตรงเนี้ยทำไมไม่แบบ ค่อยๆเดินค่อยๆแบบเฮ้ย จัดเสื้อจัดผ้าก่อนที่จะถ่ายรูปออกมาเนาะให้มันมาอยู่ตรงนี้ <laughs> มันจะได้ดีกับกู เนาะ นี่พอ เข้าข้างลัคนาตัวเองหน่อยเนาะ <laughs> มรณะเนาะทำไมไม่ทำให้มันเกิน 15.54 วะ 15.56 ก็ได้มันจะได้เลื่อนมาอีกหนึ่งช่อง มันจะได้เป็นเดือนดีๆของกูนะเพราะนั้นเนี่ยเวลาไปเนี่ย6คนที่ยืนเนี่ยนะที่ไปเป็นอาสาสมัครอะแต่งตัวให้ดีแต่งหน้าให้สวยหน่อยถ่วงเวลานิดนึงนะครับขอให้พวกคุณใคร <laughs> ที่ฟังอยู่ตรงนี้แล้วได้โอกาสที่จะไปยืนหน้าแท่นตอน6โมงไอ้ ตอน6คนเนาะรางวัลที่1กรุณาถ่วงเวลาเยอะๆนิดนึงครับ ถ่วงเวลาให้มันเกิน 15.54 มันจะไปโตอีกช่องหนึ่ง เนาะ <laughs> โอเคป่ะนะครับอ่ะไปดูกันครับผมว่าวันนี้เนาะมันไปออกที่เรือนกลุ่มวันทั้งวันเอามาแล้ววันทั้งวันเราฟังคำนี้อยู่ วันทั้งวันของคนลัคนาอะไรเอ่ย ลัคนา กันตกอยู่ในเรือนตนุทับตัวเองเวลาออกอลิ นี่ไง บอกให้มันไปยืนตรงนี้นะเพราะนั้นแต่งหน้านานๆนิดหนึ่งวันทั้งวันของคนลัคนากันใครที่เป็นผู้หญิงแล้วไปยืนอยู่บนแท่นโพเดียม6คนนั่นนะขอให้คุณถ่วงเวลา อีก นะ อีกสัก2 นาทีก็ได้แล้วให้มันไปอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะคนลัคนากันมึงจะมีโชคลาภโอเคป่ะนะเพราะนั้นวันทั้งวันของคนลัคนากันตกตนุเวลาออกเสือกอยู่อลิ วันทั้งวันของคนลัคนาตุลตกวินาศเวลาออกปุตตะวินาศตามมา วินาศตามมาวินาศไปอยู่ที่บริวารอาจจะแบบมีเรื่องแบบไม่ค่อยดีเข้ามาในวันนั้นนะครับก็ไม่ถือว่าดีนะครับเพราะว่าดาวเขาก็เสียอยู่เนาะวันทั้งวันของคนลัคนาพิจิกเนาะอยู่ในเรือนลาภะเวลาออกอยู่ในเรือนของกัมมะ ไอคนนี้ไม่ต้องไปนะ ใครรู้ว่าลัคนาราศีพิจิกแล้วถูกเชิญไม่ต้องไปนะอยากให้มันเปลี่ยนช่อง <laughs> นะคนลัคนา อะไรวะ คนลัคนาธนูฟังช่องนี้แล้วก็ตลกตลกเนาะ คนลัคนาธนู คุณจะได้ความรู้ไปด้วยในเรื่องของการเปลี่ยนดวงชะตาเข้าใจป่ะ อันเนี้ยสอนอย่างนี้เพื่อว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าสมมุติว่าคุณนัดหมายเขาเวลาช่วงเวลาของคุณที่คุณจะนัดหมายคือ15เอา16 นาฬิกา ปรากฏว่าคุณไปก่อนเวลาอยู่ช่วงนี้มันไปตกเรือนเสียของคุณไงเพราะงั้นคุณต้องถ่วงเวลาในการที่จะไปพบหา เนี่ยคือวิชาโหราศาสตร์เนาะแทรกไปด้วยละกันคนลัคนาธนูวันทั้งวันของคุณตกกัมมะกัมมะไปอยู่ลาภะไอคนนี้ก็ไม่ต้องไปนะ <laughs> ทำให้ดวงของเราเสียเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในเรือนธนูวันทั้งวันของคุณตกกัมมะแล้วเข้าลาภะคุณจะได้คนลัคนามังกรวันทั้งวันตกอยู่ในเรือนของสุภะเวลาออกกระดุมพระการเงินไอ้นี้ก็ได้ วันทั้งวันของคนลัคนากุม ตกอยู่ในเรือนมรณะเวลาออกทับตัวเองเนี่ย <laughs> นี่ไงมรณะเสร็จเวลาออกเอาเสือกทับตัวเองใช่ป่ะไอคนนี้ไม่ต้องไปเลย เพราะมึงไม่ได้มึงทำพาคนอื่นซวยอ่ะเนาะ มีอยู่สองอย่างไอ้พวกถูกไม่ต้องไปไอ้พวกที่ทับตัวเองก็ไม่ต้องไปเนาะ คนลัคนามีนครับวันทั้งวันของคุณตกอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ของหุ้นส่วนเวลาออกอยู่เรือนวินาศเนี่ย เห็นไหมคนลัคนามีนอะถ้าคุณไปนะคุณต้องเถิบไปอีกหนึ่งแต่งหน้านิดหนึ่งจัดเนคไทนิดหนึ่งเนาะ แกล้งทำรองเท้าหายแกล้งทำเงินหายก็ได้แล้วก็ประกาศใน นั่นน่ะแล้วเขาจะได้ถ่วงเวลา นะ <laughs> คนลัคนามีนตกกระดุมพระแต่เวลาออกมรณะนะครับตกปัตตานีแต่เวลาออกมรณะไม่ได้นะครับคนลัคนาเมษวันทั้งวันของคุณตกอยู่ในเรือนอริเวลาออกได้ลาภะ อันนี้แปลก เป็นอริอย่างที่บอกไงว่ามันเป็นอริก็คือเป็นอุปสรรคใช่ป่ะแล้วดาวหกเขาดีดาวเกตเขาดีใช่ป่ะปรากฏว่าเวลาออกอ่ะมาเข้าลาภะเขาเว้ยเนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ยแต่ถ้ากระเถิบไปอีกหนึ่งตีดนึงนะจะไปเข้าวินาศเขาใช่ป่ะเพราะนั้นถึงบอกว่าเนี่ยมันเป็นครึ่งหนึ่งตอนแรกว่ามันมีเกณฑ์ว่าจะได้นะเมฆอ่ะ นะครับคนลัคนาพฤษภเองวันทั้งวันของเขาอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเวลาออกอยู่ที่กรรมะนะการกระทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าจะใช่ เราก็ทำไปก่อน เดี๋ยวมันก็ตามมาเป็นการกระทำของเราเองคนลัคนาเมถุนวันทั้งวันตกอยู่ในเรือนของพันธุขวนขวายหานู่นนี่นั่นเวลาออกอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญนะเพราะฉะนั้นถือว่าคุณขวนขวายหาอะไรคุณได้ความสุขความเจริญขวนขวายหาเลขคุณได้เลขนั่นเองคนลัคนา กรกฎวันทั้งวันของคุณตกอยู่ในเรือนของสัตว์ช้าคนรอบข้างเวลาออกตกอยู่ในเรือนของมรณะโอ้ วันทั้งวันฉันวุ่นวายกับคนรอบข้างเวลาออกชิบหาย <laughs> ทำไมไม่ได้มาอยู่สุภะวะใช่ป่ะเพราะนั้นก็ วุ่นวายกับตัวเลขวุ่นวายกับการหาอาทิตย์การเจรจาการค้าขายแต่เวลาออกเอ้าไม่ถูกซะงั้นนะใช่ไหมเราก็ต้องซื้อน้อยๆนะคนลัคนากรกฎเนาะ บอกใครอ่ะ <laughs> คนลัคนา สิงห์วันทั้งวันตกอยู่ในเรือนกระดุมพระเวลาออกปัตตนิตัวเองคุณของและหุ้นส่วน เพราะนั้นไอ้ที่มันมี2 2 2เนี่ย2สีเครื่องหมายถูกเนี่ยถือว่าโอเคคุณจะมีโชคลาภครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูไพ่กันนะไพ่อาจจะตอบเลยไม่ได้ดูตัวเลขบนไพ่กันแล้วกันเพราะส่วนใหญ่มันจะออกคนลัคนา อะไรเนี่ยลัคนากันได้ตัวพีน้ำหาเล็กเหรียญเนาะก็พยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะล่อพยายามที่จะเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนลัคนาตุลบอกว่าวินาศไม่ได้ใช่ไหมเวลาออกเป็นเมจิเชียนไม่แน่มันอาจจะพลิกชีวิตกลับมาก็ได้เนาะเพราะศุกร์มันเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนลัคนาของตัวเองคนลัคนาพิจิกนะครับเวลาออกมาเป็นลาภะเอาลาภะแต่เป็น Tower โอ้โห รวยแบบฮวบๆเลยอ่ะเหมือนใครบางคนที่แบบขายทองเนาะรวยแบบฮวบๆเลยตอนเนี้ย เนาะอย่าไปซ้ำเติมเขามากกรรมเล่นงานเขาละนะครับบางทีคนเราคิดไม่ดีตั้งแต่แรกเนาะมันก็สื่อสารเนาะบางทีเนาะเราสมมติเราทำดีเราคิดว่าเราจะได้ดีเรากลับไม่ได้ดีเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ได้ดีสักทีหนึ่งเราอย่าไปคิดอย่างนั้นเนาะทำดีก็คือทำดีไปอย่างน้อยใจเราสบายนะครับอันนี้คือช่องธรรมะเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำชั่วเนี่ยคิดนู่นคิดนี่อะไรยังไงเนาะเอาเปรียบคนอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยสุดท้ายมันก็โผล่มาตามเนี้ยนะครับจะบอกว่าอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้จะใช้ข้อมูลทางการตลาดข้อมูลทางทนายอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะเพราะว่ามันเป็นการโกงตั้งแต่แรกแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นสิ่งอย่างนี้เราไม่ควรทำนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่อะไรไม่รู้ 1.4 ครับเป็นเลข14ของคนลัคนาธนูเนาะกัมมะนะครับทำให้มันแบบว่าบรรเจิดสว่างไสวคนลัคนามังกรเองเราได้ The Devil ออกมา15นะครับหมายเลข15คนลัคนากุมเนาะเราบอกว่าไม่น่าได้ใช่ไหมครับเราได้เป็น8ดาบไปไหนไม่รอดนะครับคนลัคนามีนเราบอกว่าไม่ได้เหมือนกันเป็นปัตตนิเนาะแล้วพอออกมาเราบอกว่าได้1ถ้วยนะครับเลข1นะครับคนลัคนาเมษเนาะเราบอกตอนแรกไม่ได้ปรากฏว่าได้แต่ไพ่บอกว่า2ดาบเอ๊ะหรือ2จะมานะครับไปไหนไม่รอดนะครับก็ต้องใช้เลขเดิมหรือเปล่านะเลขที่เคยซื้อไว้แล้วอะไรเนี้ยเมื่องวดที่แล้วคนลัคนาเมถุนไม่ใช่คนลัคนาพฤษภนะครับได้6เหรียญเอาเงินไปแจกจ่ายบ้างถ้ารวยถ้าได้โชคได้ลาภนะครับแล้วคนลัคนา เมถุนได้เดอะซัน19นะครับโอ้19 19 19เนาะ19จะออกไหมเนี่ยคนลัคนาอะไรเนี่ย <laughs> คนลัคนากรกฎได้ ราชาแห่ง ดาบนะบอกลุยไปเลยอันนี้เป็น มีกี่อันตรงนี้วงกลม30ป่ะ <laughs> อย่าออกเลย30 31ยังไม่ออกเลย คนลัคนาสิงห์ได้กระดุมพระนะครับก็คือ Temperance 14นะครับขอลองดูไพ่องค์แม่จิมิจับออกมา3ใบ3ใบที่ได้อะไรมาบ้างใบแรกรู้สึกจะได้ใบนี้ออกมา7 3 6โอ้วันนี้แม่จิมิให้7 3 6สวยไหมเนี่ย736ไม่ได้อยู่ใน สารระบบของฉันเลย ไม่รู้ดูละกันว่าชอบไหมถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะครับอ่ะขอให้คุณมีโชคมีลาภกันสวัสดีครับ